สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับกองมาเชียวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสิบหก
ครับ
ใกล้เข้ามาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะ
ครับผม
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อีกห้าวัน
ครับ
รู้ผล ค่ะ ใครจะเป็นแชมป์ เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็อยากให้เป็นหมดทุกท่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ตัวเลขที่น้ำเชียกับกองมาเชียนำมากะ ขอให้เขาเด้อค่ะ
โอ้เพิ่นเซายานผู้แล้ว
เออเพิ่นเศร้ายานเอิ้นว่าหันเด้ ค่ะ นี่ล่ะค่ะคลิปต่อไปหรือว่าคลิปนี้ล่ะค่ะ อ่า นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคลิปที่น้ำเชียเกินไว้น้ำแม่ เอฟ ซี น้องจอกเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นของ อ่าเด่นเดินดีและ แอดยอดเฮงค่ะท่านผู้ชมเอฟ
ครับ
ซี เพิ่นส่งให้น้ำเชียมาหลายเดือนมากค่ะ เราน้ำเชียกับเบิงของเพิ่นเดินดี ถามว่าเดินดีมีหลุดบ่มีค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเข่าหลายก็หลุดค่ะ ขอบพระคุณตัวเลขของ อ่าเด่นเดินดีและ อ่าแอดยอดเฮงเด้อค่ะขอบคุณข้อมูลตัวเลขของแอดค่ะ
ครับ
แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นเป็นสะพานบุญให้ค่ะเพิ่นแบ่งปันค่ะขอบคุณที่ให้น้ำเชียมานำเสนอให้ แฟนคลับเบิงค่ะ น้ำเชียก็มีสถิติให้เบิงพร้อมค่ะเนาะ
ครับ
เดินดีมากค่ะท่านผู้ชม
สุดยอดอีหลีครับ
สุดยอดค่ะ เอาพ่อเอามาลงคลิปกะขอให้เขาคือเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของสองสำนักน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ คืนนี้เจอกันนะค่ะท่านผู้ชมสองสำนัก สองสำนักค่ะ งวดก้อนนี่ สองสำนักนี่เข้าห้าเจ็ดตรงๆ ค่ะ งวดนี้ มือแรงมาเบิ่งกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นเซียนที่ เอฟ ซี ต้องการมาก น้ำเชียบ่บอกไปเบิ่ง <laughs> มือแรงเนาะ
ครับผม
<laughs> มือแรงเจอกันค่ะท่านผู้ชมก่อนนอนเช่นเคยเนาะ ค่ะเอามาเบิ่งกันค่ะ เอา นี่ค่ะท่านผู้ชมพ่อสิเห็นบ่
ครับ
ค่ะเก้ามาเชียเพิ่นเขียนตัวน้อยๆสถิติไหมค่ะ เอ่อเริ่มเริ่มเก็บมา
เดือน กันยาครับผม
โอ้ยคนเนาะ
อยู่ซื่อลูก
อ่ะนั่งลงนั่งลง นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สิบหกกันยาเนาะเถ่าสิบหกกันยาหนึ่งตุลาสิบหกตุลาหนึ่งพฤศจิสิบหกพฤศจิเนาะ
ครับ
หนึ่งธันวาสิบหกธันวานี่แหละค่ะเป็นเจ็ดงวดค่ะเนาะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่แปดเด้อค่ะเอาเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนค่ะน้ำเชี่ยสิก็มาเชี่ยจับไว้เด้อเบิ่งเด้อค่ะนี่สิเอาลงมาใกล้ๆจังสิค่ะเอ่อเด่นเดินดีเพิ่นให้หนึ่งสองสามเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามแอดยอดเฮงเพิ่นให้สองสามห้าชนกันที่สองค่ะบานเด่นเดินดีเพิ่นกอดกันเลขออกหนึ่งสองแปดหนึ่งสองค่ะ
ครับ
คือว่าชนกันตัวไหนมาตัวนั้นค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะมาเบิ่งวันที่หนึ่งตุลาเด่นเดินดีเพิ่นให้เก้าศูนย์หนึ่งแอดยอดเฮงให้ศูนย์หนึ่งสามชนกันที่ศูนย์ค่ะท่านผู้ชมชนกันที่ศูนย์ขันส้นกันเอ่อที่ศูนย์กับมาศูนย์
ครับ
ออกสองศูนย์สองค่ะหาตัวมาใส่ที่บ้านนี้นี่บ้านนี้หาตัวมาใส่ที่แถวสอง
ครับแม่น
อืม
คือคืองวดนี้ต้องหาตัวมาใส่เนาะ
แมนงวดนี้เพิ่นมานำกันนี่
แต่ว่า ส้นน่ะมาอยู่แล้ว
ค่ะนี่เอามามางวดที่สามวันที่สิบหกตุลาคมเด่นเดินดีเพิ่นให้สามสี่ห้าแอดยอดเฮงเพิ่นให้หนึ่งสองสี่อ่าชนสี่อีกแล้วเถ่า
ครับ สี่มาเลขออกสี่หก
พี่น้องต้องหามาอีกบ้านี่
ครับ
ค่ะเอายังไงว่าชนตัวไหนมาตัวนั้นอะเรียกว่ากอดข้อกันมานี่ก็มีเปอร์เซ็นต์คือกัน
ครับ
เนาะ
แม่น
เลขออกสี่สี่หกเลขมาสี่อีหลีค่ะส่วนมากสิมาเบิ่นที่เถ่าที่ว่านั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่ส่วนมากจะมาเบิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอ่อต่อมาวันที่หนึ่งพฤศจิกาเด้อค่ะ
อืม ครับ
เด่นเดินดีเพิ่นให้เก้าศูนย์หนึ่งแอดยอดเฮงให้ศูนย์หนึ่งสามเลขออกเก้าห้าหนึ่งชนหนึ่งค่ะท่านผู้ชมชนหนึ่งเปรียบเทียบให้ว่าชนตัวไหนมาตัวนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะต่อมาสิบหกพฤศจิกาเด้อค่ะเด่นเดินดีเพิ่นให้เก้าศูนย์หนึ่งแอดยอดเฮงเพิ่นให้หกเจ็ดเก้าค่ะเด่นเดินดีกอดกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นซ่อนกันเก้าเด่นเดินดีกอดกันเก้าศูนย์คือจังหนึ่งสอง
ครับ
เนาะ
แม่น
เบิ่งไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันแคปหน้าจอเด้อค่ะเอาออกไปเทียบก็ได้ อ่าต่อมาก็คือฮอดไสแล้วเฒ่า
มันนี่ก็ฮอดนี่บัดนี้ หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวาเด่นเดินดีเก้าแปด เก้าศูนย์ค่ะ แอดยอดเฮงให้หกเจ็ดเก้า อ่างวดนี้เป็นแอดยอดเฮงกอดกันเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นส้นกันเก่า
ส่วนกันเก่าเก่ามากคือเก่า
ค่ะ เก่ามากคือเก่า ค่ะ อ่าส่วนที่กอดกันมาน้ำเชี่ยก็ขีดให้อยู่เด้อค่ะนี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะขีดให้อยู่พี่
งวดล่าสุดบ่ส้น
ค่ะเอา บ้านี้มาเบิ่งงวดล่าสุดนะคะท่านผู้ชม งวดล่าสุด อ่าสิบหกธันวาคมหกสิบหกเด่นเดินดีหกเจ็ดแปด แอดยอดเฮงสองสามห้า นั่นเท่า ไม่ชนกันคันบ่ซ้อนกันเปอร์เซ็นต์สิมาวิ่นกัน
แม่น
ห้าเจ็ดตรงๆแล้วแต่สิหาเจ็ดหรือว่าเจ็ดหาเนาะ
ครับ
นี่เลขออกเจ็ดห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
งวดนี้บัดนี้
เจ็ดห้าเจ็ดมาดูงวดนี้ค่ะนี่งวดนี้
ตัวใหญ่เลยเนาะ
สามสิบธันวาเด่นเดินดีให้สามสี่ห้า แอดยอดเฮงให้สามสี่หกค่ะท่านผู้ชมเอาตัวใหญ่ๆให้เบิ้งเท่าวัน คู่กันเลยค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะตัวใหญ่ๆนี่ค่ะเลขบนนะค่ะตอนนี้ชนกันที่สี่แล้วค่ะ
ครับ
ชนกันที่สี่
สี่กับสาม
สี่กับสามเนาะ
ครับ
เอ้า บ่เคยมีที่เท่าส้นกันแบบนี้
มีมีแต่ว่าแค่บ่ได้เอามาสนใจซื่อ
อ๋อ
จั่งซี้ มีคือกัน
โอ้นี่เด่นี่เด่งวดแรกก็แม่นเลยนี่
ครับ
ชนสองชนสามนี่
อ่า
อ๋องวดนี้คือกัน งวดใดเนาะนี่เด้ ชนศูนย์ชนหนึ่ง
ครับ
เนาะ
แม่น
โอ้
นี่ก็ส้นศูนย์
อืม มีมีอยู่ค่ะนะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าจั่งใดก็ตามสถิตินะครับผม
อืม
ต้องมา บ่สองบ่สามกับสี่ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ไม่สามก็สี่แล้ววะบาทนี้
<laughs>
เอาเท่ามาเบิ่งอันที่เฮาให้เพิ่นเลขต้องมาครบบนด้วยบาทนี้ นี่เทิบมาพี่อีกเออ นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขมาครบบนเมื่อคืนนี่ค่ะ ค่ะ สูตรของสองสำนักนี่งวดก่อนเพิ่นบ่มี เอ่อสำนักหนึ่งบ่มีหนึ่งกับสองสำนักหนึ่งบ่มีสามกับสี่ก็ได้เข้าที่เจ็ดหาเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้เพิ่นบ่มีเจ็ดกับแปด แล้วก็
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง มันเข้าอยู่นี่แม่เฒ่า
เพิ่มมากคือเก่าครับผม
อืม เข้ากันไหม
เพิ่มมากตัวแปรเก่าตอนนี้
อยู่นี่เฮาก็มี เอ่อส้นเด่นเดินดีกับแอดยอดเฮงอยู่เด้
เก่ากับสองส่วนมากอ่ะ
เฮาเฮาชนหมดเลยเถ่า
แม่น สามสี่ห้าหก
เลขตรงอยู่นี้นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะว่าสองตัวกับสามตัวไป ค่ะ คืนนี้มาดูกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะมีประกบคู่อันนี้เทียบเท่าให้เบิ่งว่าเลขชนกันเปอร์เซ็นต์มาสูงค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ พอกันคลิปหน้าก่อนนอนเช่นเคยน้ำเชี่ยไปอุดรกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีค่ะ